นี่นะคะหลังจากที่ได้ชมผลงานของศิลปินผู้พี่กันไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชมผลงานของศิลปินผู้น้องค่ะนั่นก็คือน้องป้อมวีรศักดิ์วรรณโสภาค่ะน้องป้อมสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้น้องป้อมจะเขียนผลงานที่มีเนื้อหาเป็นเรื่องอะไรคะ
เป็นเนื้อหาของธรรมชาติครับ โดยที่ดึงออกมาในเฟรมสามเฟรมต่อกันครับ เป็นงานสื่อผสมครับผม
ค่ะนั่นหมายความว่าเป็นภาพที่มีเนื้อหาเดียวเพียงแต่ว่าจะนำเสนอในเฟรมสามใบ
ใช่ครับ
ค่ะใช้สีอะไรคะ
เป็นงานสีอะคริลิกครับ
น้องป้อมใช้สีดำระบายเป็นรูปทรงของต้นไม้ซึ่งเลียนแบบรูปทรงต้นไม้ตามธรรมชาติโดยเริ่มจากด้านล่างของกรอบผ้าใบที่เรียงต่อกันทั้งสามชิ้น
เราก็ต้องไล่เรานึกถึงธรรมชาติเข้าไว้ครับ ต้นไม้เนี่ยบางทีมันก็ ถือว่าเป็นความมั่นคงแข็งแรงช่วยถ่วงดุลธรรมชาติอย่างเงี้ยคือต้นไม้ถ้าเราเห็นต้นไม้นึกถึงต้นไม้เนี่ยแน่นอนนะครับเราเราต้องให้ความแข็งแรงของมันมาก่อน อาจจะมีความนุ่มนวลอ่อนโยนตรงปลายอะไรประมาณนี้ฮะ
น้องป้อมบีบสีโป๊วนเป็นเส้นวงกลมบริเวณกลางภาพจากนั้นใช้สีดำลากเป็นเส้นกิ่งก้านของต้นไม้ให้มีความยาวพอประมาณแล้วขมวดปลายกิ่งให้เป็นวงกลมคล้ายสระไอไม้ม้วน และระบายสีดำทึบตรงกลางเพื่อสร้างรูปทรงของใบไม้ให้กับต้นไม้ทุกต้นซึ่งการใส่กิ่งก้านและใบไม้ในลักษณะนี้จะเป็นการลดความแข็งและเพิ่มความนุ่มนวลให้กับภาพ
เส้นโค้งเนี่ยบางทีมันทำให้ภาพเราดูนุ่มนวลขึ้นดู ดูมีมิติที่ผมเขียนออกมาตัวนี้มันมันเป็นเส้นโค้งเป็นเส้นกลม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่สื่อออกมาเนี่ยบางทีมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นกลมครับมันแล้วแต่จะเป็นเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม เราก็สามารถที่จินตนาการออกมาได้
เมื่อเติมกิ่งและใบไม้ให้ต้นไม้เรียบร้อยแล้วน้องป้อมจึงวาดสัตว์ต่างๆเช่นนกและผีเสื้อแทรกลงไปบนกิ่งไม้โดยใช้รูปทรงตามจินตนาการ จากนั้นใช้สีสันสดใสอย่างสีโอรสฟ้าชมพูและเหลืองระบายเป็นวงกลมต่อกันเป็นช่อดอกไม้น้อยใหญ่ โดยระบายทับลงไปตามกิ่งก้านของต้นไม้และกระจายให้สีดูสมดุลกัน
อันนี้อยู่อยู่ตามใจของผู้เขียนครับเราก็เลือกเลยว่าเราชอบสีแบบไหนให้เป็น ดูแบบคลาสสิกมั่งดูแบบมีสีสันสดใสหรือว่าอยากให้ออกเป็นแนวร้อนแรงสีฉูดฉาดก็อยู่ที่ตัวเรา
น้องป้อมบีบสีโป๊เป็นจุดๆโดยวางช่องไฟให้กระจายทั่วบริเวณพื้นที่ด้านบนของภาพแล้วรอให้สีแห้ง จากนั้นระบายสีทองที่เตรียมไว้ลงในวงกลมที่อยู่กลางภาพโดยระบายวนจากตรงกลางออกมาด้านนอกให้สีทองล้ำออกมาเป็นรอยลากของพู่กันก่อนลงสีทองที่วงกลมในลักษณะเดียวกันจนทั่วทุกจุดซึ่งการใช้สีทองจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับงานแนวป๊อปอาร์ต ท่านผู้ชมคะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นการนำเสนอภาพหรือว่าเนื้อหาให้เป็นเรื่องราวเดียวกันแต่ว่าเขียนลงบนผ้าใบหรือว่าเฟรมสามเฟรมด้วยกันนะคะเวลาที่นำไปจัดแสดงนี่นะคะน้องป้อมจะแขวนชิดหรือว่าแขวนแยกดีคะ
ได้ทั้งสองแบบครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมตั้งใจออกมาให้งานออกมาเป็นงานที่ต่อเนื่องสามารถแยกได้หรือว่าติดเป็นชิ้นเดี่ยวได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะแยกนี่อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะฮะควรจะมีระยะช่องห่างนะครับ อาจจะห่างมากห่างน้อยแล้วแต่ความต้องการนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่จะนำไปแขวนนะคะว่าจะชิดหรือว่าจะแยกจากกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องป้อมมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ